สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมี ฮอนด้าซิตี้ นะครับทุกคน เป็นโฉมแมลงสาบปี ศูนย์สาม นะครับทุกคน อ่า สีรอบคันผมขัดให้แล้วนะครับทุกคน ไฟหน้าสีรอบคันขัดแล้วนะครับ ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนภายนอกนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานขึ้นลงครบนะครับทุกคน มองข้างไฟฟ้านะครับ อ่า ยางนี่ปียี่สิบสี่นะครับทุกคน เป็นบริดจสโตนอีโคเปียนะครับ ไนโตรเจนสี่ล้อเลยนะครับทุกคน ให้ดูภายในครับทุกคน ขัดแล้วครับไฟหน้าใสแจ๋วเลยนะครับ ภายในให้ดูภายในทุกคน อ่า เป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคน ภายในสวยนะครับ คอนโซลนะครับทุกคน มีเพลงมีฟังตรงนี้มีหน่อยนึงครับ เนี่ยนิดหน่อยครับ ตรงนี้ประจำเลยซิตี้ชอบเป็นนะครับ นิดหน่อย เบาะแน่นนะครับทุกคน ไม่ขาดไม่โทรมนะครับทุกคน นั่งสบายสบายผ้าหลังคาสวยครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูทุกคน เกียร์ออโต้แอร์เย็นนะครับ ผมขับมาแอร์เย็นนะครับทุกคน จะสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ อ่า ติดง่ายครับทุกคน สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ อ่า มาดูหน้าท้ายครับทุกคน มองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ขออนุญาตเปิดกระโปรงแป๊บครับทุกคน เออ ไม่ไอไม่พุ่งครับทุกคน เนี่ยครับ เห็นไหมครับทุกคน มือเดียวนะครับ จะทุลักทุเลหน่อยครับทุกคน นี่นะครับ เอ้ย <laughs> โทษทีครับจะผิดล็อกผิดล็อกครับทุกคน อ่า รีบหน่อยครับ เพราะเกินห้านาทีเดี๋ยวมันจะโพสต์ลงไม่ได้ครับผม เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ ไม่ไอไม่พุ่งนะครับทุกคน เสียงเครื่องนิ่มครับ ผมขับมานี่นุ่มนวลเลยครับ ช่วงล่างดีนะครับทุกคน สิบคะแนนเนี่ยผมให้เต็มสิบเลยนะครับ คานเดิมนะครับทุกคน เครื่องนิ่มมากครับ แอร์เย็นครับทุกคน ช่วงล่างนิ่งมากเลย อ่า มาเข้ามาภายในกันนะครับทุกคน จะเปิดแอร์ครับ อ่า แอร์ แอร์เย็นครับทุกคน เพลงมีฟังนะครับ เป็นบลูทูธได้ด้วยนะครับทุกคน ทัชสกรีนนะครับ คอนโซลสวยครับ อ่า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บาน มองข้างไฟฟ้า เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆไม่มีกระตุกเลยครับทุกคน เข้านิ่มเข้า smooth มากครับ และเบรกนะครับ ช่วงล่างดีมากครับทุกคน ช่วงล่าง อ่า หนึบนิ่มนะครับทุกคน ไม่มีเสียงเลยนะครับ ขับนี่ผมให้เต็มสิบเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า ยางมีประกันด้วยนะครับทุกคน จาก B-Quik นะครับ อ่ารับประกันหนึ่งปีนะครับทุกคนอะไรล่ะบวมแตกตำนี่ครับ ยางเจ้าของก็เพิ่งเปลี่ยนมา แปดพัน กว่าบาทนะครับทุกคนคุ้มแล้ว นี่ครับเป็นอีโคเปียนะครับทุกคน นะครับ Bridgestone Ecopia ที่ B-Quik รับประกันหนึ่งปีนะครับทุกคน เจ้าของเขา อ่าไปเปลี่ยนมาใหม่ครับโดนไป แปดพัน กว่าบาทอยู่ที่ B-Quik อ่า อ่าลพบุรีนะครับทุกคน แอร์เย็น การขับขี่อย่างที่บอกครับผมให้สิบคะแนนเต็มนะครับทุกคน อ่าสามนาทีกว่านะครับทุกคน อ่าภายในสวยนะครับกระจกอ่าฟิล์มนะครับทุกคนฟิล์มใสเลยนะครับข้างนอกผมขัดให้แล้วครับ ข้างในสวยเลยนะครับคอนโซลสวยฟิล์มนะครับภาษีไม่ขาดด้วยครับหกแปดนะครับทุกคน ขับดีนะครับ วีออสผมครับคันนี้ขับเอาดีๆจริงๆนะขับดีกว่าวีออสผมนะครับเพราะช่วงล่างนิ่มมากเครื่องนิ่มนุ่มเงียบนะครับทุกคน มาทดลองขับได้นะครับทุกคนผมอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับอยู่ตรงสี่แยกสหกรณ์โคนมนะครับ อ่า เบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สามนะครับทุกคนมาทดลองขับก่อนได้เลยนะครับ ทดลองขับยาวๆได้เลยครับทุกคนหาไว้ใช้งานคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเดินทางมาดูไม่เสียเวลาแน่นอนได้ขับกลับแน่นอนครับทุกคน อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวจะเกิน ห้านาทีเดี๋ยวจะโพสต์ไม่ได้ครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับทุกคน โอเคครับสวัสดีครับ